ครับสวัสดีครับ นี่ผมก็จะมาแนะนำสวิตช์อุตสาหกรรมนะครับ ก็ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ ตัวนี้ก็เหมาะกับอุปกรณ์ สวิตช์ สามเฟสนะครับนะครับมีสามหน้าสัมผัส ก็อย่างเช่นพวกปั๊มหรือมอเตอร์ ต่างๆนะครับ body ก็เป็นเหล็ก นะครับ ใช้สำหรับ on off ควบคุม อาจจะเป็นแสงสว่างก็ได้ถ้าเราแบ่งเฟส balance เฟสใช่ไหมครับ หรือว่า มันน่าจะเหมาะกับ นะครับแบบล็อกนะครับ กดแล้วก็จะล็อกค้างแล้วก็ปิด เปิดปิดควบคุมเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันมีสาม terminal เราอาจจะใช้แค่หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ นะครับก็หมุนน็อต เหมาะกับอุตสาหกรรมในโรงงานอุตสาหกรรมจะใช้กันเยอะ สวิตช์พวกนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ